ตัวอย่างพากย์ไทยของ Dragon Ball Sparking Zero ครับ
ไม่ได้ คนอย่างพวกแก
โอ้โห เสียงพากย์ที่คุ้นเคยของพี่หนึ่ง
ตอนนี้พลังของเจ้าคาคารอตเท่าไหร่แล้วเหรอครับเฮีย
มากกว่า 8,000 น่ะ
พลังว่าไง
โอ้ มากกว่า 8,000 มันต้องมีอะไรผิดพลาดแน่เครื่องรวนหรือเปล่าส่งซ่อมไม่ดี
โอ้โห นี่
ไอ้กระจอกงอกง่อยกระจอยลอยอย่างแก
นี่ชอบมุกส่งซ่อมมาก
ไม่มีปัญญาสู้นับป่าคนนี้ได้หรอกนะ
อื้อหือ
หมายความว่ายังไงกัน
อื้อหือและน้ำปากกระโดดกระทืบ
มาเจ้าคาคารอต ถึงเพิ่มพลังของตัวเองได้ในเวลาอันสั้น
นั่นน่ะสิ
ยอดไปเลยโงกุนเจ๋งสุดๆเลยอะ
เออจริง
ช่วยทนในหน้าร่างของเรา หมัดเจ้าพิภพ
อื้อหือหมัดเจ้าพิภพ
ยา นี่นะ
อื้อหือ
ยา
โคตรสะใจอื้อหือ น้ำปาก ไม่เหลือซาก โอ้โห
เฮีย เฮีย ช่วยฉันด้วยดิเฮีย
เฮีย เฮียช่วยด้วย
อะ
อะไรกันเนี่ยเฮีย เฮียจะทำอะไร
โอ้โห
ชาวไซย่าที่ขยับตัวไม่ได้ก็ไม่มีประโยชน์อะไรอีกต่อไปแล้ว
เฮียจะทำอะไร โอ้โห
ตายซะ
เบจิตา
โอ้โห น้ำปลากู เรียบร้อย
เฮ้ยอะไรกันน่ะไอ้เจ้านั่นมันฆ่าพวกเดียวกันเองได้ด้วยเหรอเนี่ย
โอ้โห
โกฮังลูลิน ทั้งสองคน
เบจิต้าตอนนั้นคือเลือดเย็นมากครับบอกเลย
รีบกลับมาที่บ้านเต่าซะ
แต่ว่า
โกหังเจ้านั่นน่ะมันเก่งเกินไปนะ
โงกุลบอกว่าความซวยตกที่กู
ถึงพวกเราจะอยู่ที่นี่ไปก็ช่วยอะไรไม่ได้หรอก
ขอโทษนะ แต่ว่าท่าทางเจ้านั่นจะแกร่งกว่าที่คิดไว้เยอะเลยอะ
จริง
อ๋อเข้าใจแล้ว
จริงจริง
ครับ
โอ้โหตอนนั้นคือเป็นครั้งเดียวมั้งที่เบจิต้าเก่งกว่าโงกุล เบจิต้าโมโหที่ต้องมาเห็นร่างน่าสมเพชของน้ำป่าที่แพ้โงคูเอ้ยโกคู จึงฆ่าน้ำป่าทิ้งอื้อหือ โอ้โห มันรู้สึกเหมือนตอนที่เราตื่นไปดูไอทีวีช่องแก๊งการ์ตูนอะไรประมาณนี้เลย feel เนี่ย
พวกเราเปลี่ยนที่ต่อสู้กันเถอะ
ตามใจกันสิ ที่ไหนก็เหมือนกัน
เออ ที่ไหนก็เหมือนกัน อือหือ มา
แถวนี้ก็พอแล้วมั้งไม่มีทั้งคนและสัตว์ด้วย
ต่อกันเลย
อย่างนี้นี่เอง แกคงอยากเลือกสุสานของแกด้วยตัวเองละสินะ
เออ
<laughs> จงภูมิใจเถอะที่นักรบชั้นต่ำอย่างแก
<laughs> หัวเราะดิ หัวเราะได้แค่ตอนนี้
จะได้ตายด้วยน้ำมือของสุดยอดนักรบอย่างฉัน ชาวไซย่าอย่างพวกเรา
อือหือ
จะต้องเป็นนักรบตั้งแต่แรกเกิด และพวกนักรบกระจอกงอกง่อยแบบแกก็จะถูกส่งมาที่ดาวอ่อนแอเหมือนตัวแกยังไงล่ะ
อือหือ และเกิด
ดังนั้น
พูดจบโดนกระทืบ
แกถึงได้กระจอกอยู่แบบนี้
เบจิต้ากู
เพราะฉะนั้น ฉันจึงได้ถูกส่งมายังโลกนี้ ต้องขอบใจจริงๆ แล้วก็ถึงจะเป็นไอ้กระจอกก็ตาม แต่ถ้ามีความพยายามก็อาจจะเหนือกว่าสุดยอดนักรบก็ได้นะ
<laughs> มุกของแกนี่ขำไม่เลวเลย
อื้อหือ
แต่ว่าเดี๋ยวฉันจะแสดงกำแพงที่ไม่ว่าจะพยายามแค่ไหนก็ข้ามไม่ได้ให้แกดู
มาเบต้าเตรียมโดนกระทืบ
เฮ้ย
อ้า
เบจิต้าร่างนี้ชนะไม่ยากครับทุกคน
เฮ้ยยะ เฮ้ยยะ
สู้มาแล้ว ไปดูไลฟ์ย้อนหลังได้ ประเด็นคือ ร่างลิงยักษ์ของมันนี่แหละ
อ้า ยา
โอ้โหโอ้อย่างแรงเลย เนี่ย feel เหมือนดูอนิเมะจริงๆเลยนี่อันนี้เป็นเกมครับ
นี่แหละอ๋อ
เฮ้ย
อือหือ
เฮ้ย
อ๋ออ๋อ
คือ
นี่แหละ
ไม่ได้
ถ้าเอา
ให้ไม่ได้เด็ดขาด
มอดเสียงนี้เข้าไปนะโคตรสุด
อภัยให้ไม่ได้ ไม่เอาแล้วไอ้ดาวบ้าๆแบบเนี้ย
ว่าไงนะ
ระเบิดแกลิของฉันแต่ไม่มีทางหยุดมันได้หรอก
อ่า
โลกจงกลายเป็นฝุ่นผงของอวกาศนี่ซะเถอะ
อา ล่างคลื่นตา
ขึ้นเอา
ยา
แล้วก็โตพลังกัน อือ อือ นี่เรียบร้อย โอ้โห
นี่แหละ
โคตรสะใจอ่ะ
นี่ บัตรข้าพิภพ
เดือด บอกเลยว่าเดือด
นี่เลย
อือหือเบจิต้ากู อ้าวปิดฉาก เดี๋ยวเบจิต้าก็แปลงร่างเป็นลิงยักษ์ เออ นี่ก็เป็นเพียงแค่ตัวอย่างเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเบสทิ้งช่องทางแล้วก็ไปดูเองแล้วกันนะครับทุกคนโอเคครับถ้าชอบคอนเทนต์นี้ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง Otabest ด้วยครับขอบคุณครับ